ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณรายการตีซี้ตีสนิทนะครับ จากดาราเดลี่มาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาทำบุญที่นี่ครับผมร่วมกันปลูกต้นไม้ครับผมก็ สุดท้ายนี้ผม อยากฝาก ให้ทุกคนนะครับ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็โหลดเพลงณจุดนี้กันเยอะๆนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ เป็นเพลงซิงเกิลแรกของผมนะครับ
โอแชร์ อ่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับหน่อย
อ๋อ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมและเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นมากนะครับ แดดก็ร้อนนะครับเลยอบอุ่น <laughs> ใช่ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ จากใจจริง ๆ ครับผม มีโอกาสหน้าก็ติดตามผมไปได้ตลอดนะครับ
สวัสดีปีใหม่
ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ทำ น้องน้องทำท่าถือต้นไม้สักนิดในมือเหมือนกับมอบกล้าไม้ไอ้ยมอบต้นไม้ให้ทุกคน
อ๋อภาพใช่ไหมครับ
รับหน่อยรับหน่อย